สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ MBK Center ชั้น 4 ครับ ในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวงานนิทรรศการคลังสยองของจุนจิ อิโต้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่จัดงานนะครับ ด้านหน้างานจะเป็นแบบนี้ครับผมมี ที่ซื้อตั๋วไล่ตรงนี้นะครับ สำหรับราคาเข้าชมก็จะมีตามนี้นะครับ เริ่มเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ จะมีเป็นราคา route A 400 บาท route B 400 บาท หรือว่ารวม 2 route เลยก็จะเป็น 750 บาทนะครับ route A route B ก็คือเป็นเส้นทางการเข้าไปชมเป็นแบบก็คือบ้านผีสิงนะครับ route A กับ route B จะมีการตกแต่งเป็นบ้านผีสิงไม่เหมือนกันนะครับ ผีหลอกไม่เหมือนกันนะครับ ก็ใครอยากจะดูครบๆก็แนะนำ2 route นี้เลยนะครับ รวม 2 route ก็ จะเป็น 750 บาทแบบนี้ได้หน้ากากทั้ง 2 ลายเลยนี่นะครับ ก็จะเป็นราคา บัตรเด็กนะครับผม หรือ VIP Ticket ก็จะมีได้อื่นๆ เพิ่มด้วยเช่นกระเป๋าแบบนี้นะครับ งานนี้นะครับ Junji Ito Horror House ก็จัดตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2023 ถึงสิ้นปีนี้เลยครับ 31 ธันวาคม 2023 นี้นะครับ ที่ MBK Center ชั้น 4 ครับ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างครับ โซน A จะเป็นแบบนี้ครับผม ที่จะเป็นตกแต่งเป็นแบบบ้านผีสิง ตามธีมการ์ตูนในเรื่องที่อาจารย์จุนจิ อิโต้วาดนะครับ โซน B จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ แบบนี้แล้วก็โซน A โซน B นี้ที่เป็นพื้นที่จัดแสดงบ้านผีสิงเนี่ยห้ามถ่ายภาพนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างที่เขาถ่ายมาให้ชมกันคร่าวๆว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับ แล้วก็โซน C จะเป็นการจัดนิทรรศการ ต่างๆ ภาพวาดอะไรแบบนี้ครับ ตั้งแต่โซน C นี่คือถึงจะถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็จะมีกฎในการเข้าชม ต่างๆแบบนี้นะครับผม อย่างเช่นเนี่ยห้ามบันทึกภาพวิดีโอนะครับ หรือห้ามนำอาหารเครื่องดื่มอะไรเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่ให้เข้านะครับผมก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ ซื้อตั๋วจากไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม จะซื้อจากไทยทิคเก็ตเมเจอร์มาเลย หรือว่ามาซื้อที่หน้างานตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็มาแลกเป็นบัตรแข็งที่หน้างานนะครับ บัตรแข็งก็จะเป็นลายแบบนี้ครับผม แล้วก็จะมี ข้อมูลแนะนำการเข้าชมให้อ่านด้านหลังนี้นะครับ แบบนี้ครับ เขาก็จะมีแถวให้ต่อเข้านะครับ ตามโซน A หรือโซน B ที่เราซื้อมานะครับ ก็เข้าตามนี้ได้เลย หรือถ้าใครที่ซื้อทั้ง2โซนนะครับโซน A โซน B ก็เข้าต่อแถวไหนเข้าก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่ให้ฝากของนะครับ ฝากกระเป๋าแบบนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนู้นนะครับโซน A โซน B เก็บของในล็อกเกอร์เบอร์ 1นะครับนี่ล็อกเกอร์เขามีตกแต่งเป็นแบบ มือเปื้อนเลือดแบบนี้ด้วย สยองสยองนิดๆนะครับ ประเดิมแบบออเดิร์ฟกันก่อน ด้านในนู้นห้ามถ่ายภาพแล้วนะครับ ผมก็จะขอเก็บกล้องตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ ผมเข้า route A เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ได้หน้ากากอันนี้มาสำหรับ route A นะครับ เป็นหน้ากากโทมิเอะ แล้วก็มาต่อเดี๋ยวรอเข้า route B ต่อนะครับ route A ก็คือตอนท้ายมีตกใจนิดนึง <laughs> ผวาเพราะอยู่หลังสุดแล้วแบบคนที่แต่งเป็นผีมาอยู่ข้างหลังหันไปเจอ สะดุ้งเลย ออกมาจาก route B แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นหน้ากากสำหรับ route B นะครับ โซอิชินะครับ ก็คือส่วนตัวนะ ผมว่าเนี่ยเล่นมา2 route A กับ B เนี่ย ผมว่า route B น่ากลัวกว่า แบบ route A มันจะเหมือนมี น่ากลัวสะดุ้งอยู่ น้อยน้อยกว่า route B อะ route B แบบตกใจน่ากลัวเยอะกว่านะส่วนตัวนะส่วนตัว แล้วก็พอออกจาก route B นะครับ เล่นบ้านผีสิงเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอกับเป็นห้องนิทรรศการ เป็นผลงานของอาจารย์จุนจิ อิโต้นะครับ ที่เขียนการ์ตูนสยองขวัญตามนี้นะครับ ก็จะมีเป็นแบบ ภาพวาดภาพสเก็ตของการ์ตูนมา ให้เราได้ดูกันแบบนี้ครับ นี่โทมิเอะนะครับ ที่เป็นผู้หญิงที่มี หน้างอกออกมาจากหัวของเธอนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็จะเป็นอื่นๆอีกหลาย ๆ ตอนนะครับ ที่อาจารย์แต่งเรื่องสยองขวัญเนี่ยวาดการ์ตูนสยองขวัญก็นี่เป็นแบบภาพวาดภาพสเก็ตแบบนี้ ของจริงนะฮะไม่ต้องเปิดให้เราได้ดูกัน <laughs> ตรงนั้นก็คือเป็นบริเวณโซน route B นะครับ <laughs> เนี่ยมันจะตกใจกว่า route A แล้วผมว่า อันนี้ก็เป็นแบบภาพจากมังงะอย่างนี้นะครับ นี่ก็มีหลาย ๆ ตอนเลย ผมไม่ได้อ่านการ์ตูนของอาจารย์นะ แต่ผมดูการ์ตูนจากใน Netflix อะอนิเมะใน Netflix เอาเนี่ย ก็จะพอรู้บ้างบางเรื่องบางตอนนะครับ ที่เขามีทำเป็นอนิเมะ อย่างนี้นะครับ แต่ ในอนิเมะใน Netflix ก็ไม่ได้มีทุกตอนนะ หนังสือการ์ตูนของอาจารย์มีแบบมีเยอะหลายตอนมากเลย ผมไม่ได้อ่านหนังสือนะครับ แต่ก็ พอรู้คร่าวๆว่าแบบผลงานอาจารย์ลายเส้นแบบนี้เรื่องสยองขวัญบางเรื่องอะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับ ก็จะมี ตกแต่งเป็นนิทรรศการ นี่นะครับ ก็ถ้าใครดูใน Netflix นะครับ ก็จะ พอคุ้นเคยกันอยู่บ้างบางเรื่องบางตอนนะครับ ที่มีการ์ตูนใน Netflix ด้วย แต่ถ้าอ่านมังงะเนี่ยก็ น่าจะรู้จักเยอะกว่านี้นะครับ เนี่ยเสียงเขาก็จะมีเป็นสตาฟนักแสดงนะครับที่มาช่วยบิว <laughs> ทำให้เราตกใจกลัวกันแบบนี้นะครับทั้ง route A แล้วก็ route B ครับสอง route นี้ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพวิดีโอของ อาจารย์จุนจิ อิโต้นะครับก็คือคนนี้ครับผม นี่ก็เป็นห้องนิทรรศการครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปนู้นเลย นี่ครับเป็นแบบนี้ จะมีอย่างที่ผมคุ้นเนี่ยเพราะว่าดูจากใน Netflix เนาะ อันนี้ไม่ได้ Netflix เนี่ย โซอิจิ กับแมวปีศาจตัวนี้ แล้วก็มีเป็นภาพ นะครับ ศีรษะในปีศาจผีผมแบบนี้นะครับ หรือหุ่นปั้นที่ไม่มีหัวแบบนี้ เป็นภาพวาดต่างๆอันนี้ก็โทมิเอะนะครับที่มีหน้างอกออกมาจากหน้าที่หัวเธอนะครับอันนี้ในรูท A จะเจอกับโทมิเอะนะครับเป็นนักแสดงเป็นคนจริงๆนะครับที่แสดงก็คือแต่งตัวเป็นแบบ ชุดนักเรียนแบบนี้แล้วก็ พอเขาหันหัวข้างหลังมาก็จะมีเป็น แบบเมคอัพเป็นหน้ากากนะครับเป็นหัวน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้งอกออกมาอยู่ด้านหลังหัวเขานะครับ นี่ด้วย ก็เดินต่อไปตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะมีช่องให้เราส่องเข้าไปดูได้แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นภาพจากในมังงะนะผมไม่ได้อ่านก็อาจจะ ไม่รู้บางตอนนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรยังไงบ้าง ในนี้มีอะไรเอ่ย อันนี้อาจจะมองเป็นหน้าเงาของเราเองนะครับ ครับก็จะเป็นแบบผนังก็จะตกแต่งเป็น ธีมภาพจากในมังงะของอาจารย์จุนจิ อิโต้ครับแล้วก็มีเป็นแบบฉากให้มาถ่ายรูปได้แบบนี้นะครับ จะเป็น ส่วนหนึ่งเป็นหน้าหนังสือตอนหนึ่งของอาจารย์จุนจิ อิโต้แบบนี้เป็นแบบหอยทากนะครับคนกลายเป็นหอยทาก แล้วก็ เข้าไปยืนข้างหลังนี้ก็ถ่ายรูปได้ นี่นะครับ มาด้านหลังนี้เราก็ มายืน แล้วมีท่านให้ขึ้นมาเหยียบยืนแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปอยู่ในหน้าหนังสือมังงะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นนี่เลยครับเป็นมังงะตอนนี้ครับผม นี่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นหนังสือจริงๆเลยนะครับที่มีแปลเป็นภาษาไทยให้อ่านกันได้ นี่ครับ ก็จะเป็นตอนนี้นะครับตอนก้นหอยมรณะ ก็มีเป็นฉากต่างๆ ใครที่เป็นแฟนการ์ตูนมังงะของอาจารย์จุนจิ อิโต้เนี่ยผมว่า ก็เนี่ยต้องชอบเลยนะครับ มีได้ถ่ายภาพมังงะของอาจารย์ที่มาตกแต่งในนิทรรศการนี้แบบว่าโอ้โหจะเต็มเลยนะครับ สวยมากๆเนี่ยเต็มผนังใหญ่ๆเลยอ๋อนี่หันมาด้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลจำลองก้นหอยนะครับ อยู่ในถังแบบนี้ ใหญ่มาก ผมไม่ได้อ่านการ์ตูนตอนนี้นะ ก็เลยอาจจะไม่รู้เรื่องว่าเนื้อเรื่องเขาคืออะไรยังไงบ้างนะครับ ในอนิเมะใน Netflix ไม่มีตอนนี้ด้วยนะครับ เป็นโมเดลจำลอง แบบนี้ครับ ทางผนังฝั่งด้านนี้ก็ มีภาพมังงะจาก ของอาจารย์จุนจิ อิโต้อีก เยอะเลยนะครับ นี่เป็นแบบเป็นเส้นผมก้นหอย ผมอาจจะไม่รู้ทุกตอนทุกเรื่องทุกภาพหรอกครับ ว่าคือ จากตอนอะไรบ้าง เพราะว่าไม่ได้อ่านมังงะนะครับ ดูแต่ในอนิเมะใน Netflix ก็จะมีแค่บางตอน แล้วก็ที่เขาทำเป็นบ้านผีสิงด้านในเนี่ย ก็คือจะมีแบบ ตอนจากในการ์ตูนใน Netflix ก็มีนะครับ แล้วก็ตอนจากการ์ตูนที่เป็นมังงะเนี่ย ก็มีอยู่ผสมผสมกันครับ มันก็จะเป็นแบบภาพสีนะครับ ผมว่าการ์ตูนของอาจารย์ก็ สนุกดีนะแบบแปลกๆดีมี เรื่องแบบเรื่องผีเรื่องประหลาดๆในสไตล์ของ ผีญี่ปุ่นหรือการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา ก็จะแบบแตกต่างจากผีไทยหรืออะไรแบบนี้นะครับ แปลกๆดีแบบนี้ก็มาดู ผลงานของอาจารย์นะครับ หลอนๆดีเหมือนกันนะครับแบบนี้ นี่อ๋อเป็นแบบ วงเวียนกังหันแบบนี้นะครับ ก็คือ เราไปยืนได้เนาะไปยืนบนนี้ แล้วก็ถ่ายรูปได้ รวมๆห้องนี้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปต่ออีกโซนหนึ่งครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายของที่ระลึกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพวาดนะครับ เป็นผ้าแขวน นี่โทมิเอะนะครับ นี่แล้วก็มีเป็นแบบผืนใหญ่เลย อันนี้เป็นแบบเหมือนผ้าที่แขวนตรงประตูครับ <laughs> เสียงคนตกใจ ก็จะเป็น เนี่ยเป็นภาพแบบนี้แขวนประตูเหมือนแบบประตูญี่ปุ่นนะครับ นี่ ก็มีเป็นเสื้อ อะไรต่างๆเนี่ยโซอิชินะครับ เด็กวิปริต <laughs> มีเสื้ออะไรต่างๆเยอะเลย เนี่ยบอลลูนหัวห้อยแบบนี้บอลลูน หัวขาดนะครับ นี่ก็ราคา 499 บาทครับ เสื้อก็ราคา 499 บาทนะครับมี หลายลายเลย นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นร่มครับ ร่มก็เป็นลาย แบบ หัวบอลลูนแบบนี้ นี้อ๋อแผ่นรองเมาส์เนาะ790 บาท นี่แล้วก็เป็นแบบ พวกเป็นผ้าเนาะผ้ารองเมาส์หรือรองคีย์บอร์ดอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ ก็เป็นลายทั้งลายจากในอนิเมะนะครับนี่แล้วก็ลายจากในมังงะก็มีด้วยร่มราคา 1,290 บาทครับ มี item อื่นๆอีกเยอะเลยนอกจากแบบเสื้อ ก็จะมีเป็นกระบอกน้ำก็มีอย่างนี้ มีพวงกุญแจ พวงกุญแจนี้สวยดีนะครับ แขนตรงเนี้ยแบบดูขยับได้นะเนี่ยขยับ มีลูกเล่นขยับได้ 590 บาทครับ แล้วก็เป็นแบบพวงกุญแจอะคริลิกแบบนี้เป็นภาพจากในอนิเมะนะครับนี่ก็มังงะ โอ้พวงกุญแจมีอีกเยอะเลย มีโทมิเอะ มีหลายลายเลย250 บาท เนี่ยหรือมีเป็นแบบเป็นภาพตอนเป็นช่องๆจากในมังงะแบบนี้ก็มี250 บาทเท่ากันนะครับ นี่ก็เป็น กล่องกระบอกน้ำเนาะ399 บาท กระบอกน้ำก็มีหลายลายนะครับมีลายนี้ มีลายนี้ มีลายนี้ลายนี้ เสื้อเป็นแบบภาพสีก็มีเป็นแบบภาพหน้าปกนี้นะครับ หรือเป็นหมวก แล้วก็บอกน้ำมีอีกแบบหนึ่งด้วยเป็นแบบนี้ นี่เป็นถุงเท้านะครับ550 บาท แบบลายสยองสยองกันเลย อันนี้เป็นเคส AirPods Pro นะครับ660 บาท มีแบบ item ต่างๆเยอะๆมากๆใครที่เป็นแฟน การ์ตูนสยองขวัญของอาจารย์จุนจิ อิโต้นี่โห มาเลือกซื้อกันแบบเพลินเลยนะครับต้องมีแบบเสียกันไปเยอะแน่ๆเลย นี่เป็น photocard นะครับ ก็คือเป็นแบบ เป็นการ์ดเป็นรูปนะครับแต่ไม่ใช่โปสการ์ดนะเขาบอกเป็น photocard ก็คือเป็น ภาพ ที่เป็นแบบเป็นการ์ดเป็นแผ่นๆแบบนี้ ที่รองแก้ว อ๋อนี่เป็น figure model ก็มีนี่ครับ เนี่ยชิ้นใหญ่เลยประมาณฝ่ามือ นี่แบบนี้ นี่เป็นแบบ เป็นโมเดล3มิติเลยนะครับ หัวที่เป็นรูก็คือเป็นแบบรูเข้าไปเลยโมเดลปั้นเป็นรูเข้าไปเลย นี่เป็นจาน 1,190 นะครับนี่จานใหญ่ แล้วกระเป๋าก็มี นี่เป็นแบบเป็นกล่องสุ่มนะ แต่นี้จะหมดแล้วมันเหลืออยู่แค่กล่องเดียว ซีรีส์นี้ก็จะมีตัวตามนี้นะครับ ในรูท B นะครับก็จะมีเจคนนี้ด้วย อันนี้ตอนนี้มีการ์ตูนให้ดูใน Netflix ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็เนี่ยบอลลูนหัวนี้ก็มีการ์ตูนใน Netflix นะครับก็มีด้วยอยู่ในรูท B นี่ อันนี้กล่องสุ่มอีกซีรีส์หนึ่งกล่องละ850 บาทครับก็จะมี ซีรีส์นี้ก็จะมีตัวแบบนี้นะครับ นี่ครับโทมิเอะที่ มีหน้างอกออกมาที่หัวอีกหน้าหนึ่งแบบนี้ ตรงนี้ก็มีเป็นโปสเตอร์นะครับเป็นภาพสี ก็มีตัวอย่างแบบนี้ มีอยู่4แบบนะครับ ผ้าแขวนเป็นแบบห้อยแบบนี้นะครับ อ๋ออันนี้เป็นแบบ อะคริลิกที่ประกอบขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เป็นตั้งโชว์เป็นเหมือนแบบเป็นหน้าหนังสือมังงะของอาจารย์เนี่ยอยู่หน้าหนึ่ง อะคริลิกตั้งโชว์แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอะคริลิกชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ660 บาท จะมีเป็นลายแบบนี้ครับผม 4-5 ลายตามนี้ครับ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์นะครับ เล็กๆประมาณนี้590 บาท ก็คือสินค้านี้เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นเข็มกลัด เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ จากการ์ตูนของอาจารย์จุนจิ อิโต้นะครับ มีกระเป๋า อันนี้เข็มกลัดไหมนะ300 บาท ไม่แน่ใจว่าใช่เข็มกลัดไหมนะครับ เข็มกลัดหรือแม่เหล็ก ตัวแบบิกก็มี นี่ แบบิกก็เป็น ลาย ตามในมังงะของอาจารย์จุนจิ อิโต้นี่ครับ มีกุญแจ หนังสือการ์ตูนก็มีนะครับ เนี่ย เผื่อใครไม่เคยอ่านหนังสือการ์ตูนแต่ว่าเข้ามาชมนิทรรศการแล้วก็อยากจะ รู้เรื่องต่างๆ เพิ่มเติมตามที่ในเข้าไปดูใน โซน A โซน B หลอนๆแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็แบบดูแล้ว อาจจะอยากรู้เรื่องรายละเอียดต่างๆว่าที่เขาจัดแสดงเนี่ยเป็น ตอนไหนอะไรยังไงแบบเต็มๆเรื่องราวแบบเต็มๆแบบนี้นี่ก็มีหนังสือการ์ตูนมังงะมาให้เลือกซื้อกันด้วย195 บาทนะครับแล้วมีนี้เล่มหนามากเลยนะ เนี่ย195 บาทน่าจะราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ เล่มหนามาก ก็จะมีเป็นเล่มที่3นี้เล่มที่2แบบนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคอลเลกชันเขามีทั้งหมดกี่เล่มเนี่ยจะเห็นเลขอันนี้ number 11 ก็มีเป็นแบบ10 กว่าเล่มเนาะประมาณนี้เลยครับ มีเสื้อที่เป็นแบบ ฟอนต์ภาษาไทยด้วยนะ นี่อันนี้เป็น แบบภาพวาด แบบนี้ครับไปแขวนตกแต่งห้องกันได้ มีแบบนี้999 บาทนะครับ อ๋อแล้วก็เวลาเดินชมด้านในเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มๆเล็กๆกลุ่มละประมาณ 4 5 6 คนประมาณแบบนี้ครับเดินจับเชือกเข้าไปด้านในแล้วก็ตอนแรกจะมีเจ้าหน้าที่เดินพาไปก่อนว่ารูท A ให้ไปทางนี้นะครับรูท B ให้ไปอีกทางหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พอเจ้าหน้าที่ ส่งตอนแรกๆสักพักหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเดินเองต่อแล้วนะครับ <laughs> เผชิญชะตากรรมกันเองนะครับ ก็คือเราจะอยู่ในนั้นเนี่ย นานหรือเร็วก็คือแล้วแต่การเดินของเรานะครับอาจจะแล้วแต่คนเดินข้างหน้าด้วย ถ้าคนเดินข้างหน้าแบบกลัวๆรีบๆเราก็จะดูจบเร็วนะครับในแต่ละโซนนี่ก็จะมีหนังสือ ตั้งโชว์อยู่หลายๆเล่มตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะมีเป็น wireless charger นะครับ มาแบบนี้ 1,290 บาท มีแก้วน้ำนี่เป็นลายนี้ด้วยบอลลูนหัวคนแบบนี้ครับ สมุดโน้ตนะ200 บาท แล้วก็ด้านในคือทางเดินเขาจะเป็นแบบ เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วก็ไปเจออีกห้องนึงแล้วก็แบบออกก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาประมาณแบบนี้ครับแล้วก็ค่อนข้างมืดนะครับก็คือถึงเขาจะให้ถ่ายได้แต่เราก็ถ่ายแบบไม่เห็นอยู่ดีเพราะว่าหลักๆเนี่ยมันจะมืดมืดมากเลย จนกว่าจะเป็นแบบโซนที่เขาจัดแสดงเนี่ยถึงจะมีไฟตกแต่งให้เราเห็นว่าเขาจัดแสดง อะไรยังไงให้เราได้ดูตรงเฉพาะจุดนั้นๆนะครับแต่ทางเดินอื่นๆโดยรวมคือมืด มืดจะมองไม่เห็นเลย เป็นเสื้อต่างๆนะครับแบบนี้ เสื้อเยอะเลยนะ ก็ราคา499 นี้เป็นแฟ้ม 250 บาทครับ แฟ้มพลาสติกนะครับ ก็เป็นภาพจากมังงะ ในแต่ละตอนอย่างนี้ อ๋ออันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ แผ่นสติกเกอร์ใหญ่ๆ 150 บาท มีลายแบบนี้ครับ แล้วก็สมุดโน้ตเล่มเล็ก มีกระบอกน้ำ อีกแบบหนึ่งเป็นสีขาวแบบนี้ นี่งานปริ้นดีนะครับ เป็นแบบปริ้นมีเป็นความนูนๆอยู่ เป็นลายที่ มี texture นูนๆขึ้นมาตามรอยลายปริ้นแบบนี้อยู่นะครับ 990 บาท ก็มีเป็นแก้วมัก 899 บาท เป็นฟันยิ้มคาบตะปูของโซอิจินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระบอกน้ำล้วนๆเลยนะครับ ชั้นนี้ เต็มๆเลย แล้วก็ตรงนี้นี่มีเป็น เซตกล่องสุ่มนะครับ แบบใครอยากยกบล็อกก็คือยกไปเลย 3,900 ซีรีส์นี้ก็มี 6 ตัว 6 แบบแบบนี้นะครับ จัดเต็มยกบล็อกกันได้ตรงนี้เลย นี่อีกซีรีส์นึงก็มีอันนี้ 5,000 บาทนะครับ ซีรีส์นี้ก็จะมี 6 แบบแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีนาฬิกา 1,190 บาทครับ อ๋อมี ผ้าปิดตาแบบนี้ด้วย อันนี้แบบ <laughs> หลอนๆดีเนาะ ได้ใช้จริงด้วยแล้วก็ <laughs> เป็นลายดวงตาแบบนี้ นี่เป็นสายห้อยแบบห้อยการ์ดแบบนี้นะครับไว้ใส่การ์ดใส่บัตรพนักงานหรืออะไรแบบนี้ ที่รองแก้ว โซนขายสินค้าที่ระลึกก็จะ มีประมาณนี้นะครับผม รวมๆเป็นแบบนี้ครับ ตรงนั้นก็เป็นจุดชำระเงินนะครับ ตรงนั้นก็คือที่เราออกมาจากโซนชมนิทรรศการเสร็จแล้วก็ออกมาตรงนั้นนะครับ เป็นพื้นที่จัดจำหน่ายสินค้าที่ระลึกแบบนี้แล้วก็ตรงนั้นคือเป็นทางออกแล้วนะครับ ที่เราฝากกระเป๋าไว้ตรงล็อกเกอร์ครับเดี๋ยวผมก็จะไปเอากระเป๋าแล้วก็จะออกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ